ตัวนี้นะครับพี่น้องเด้อกับตัวแรกกับไอ้แม่สาวตัวแรกนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ตัวนี้ทองนี่ถ้าจะเอาแบบยกคูนะครับพี่น้องเนาะก็เปิดไว้ที่ 165,000 นะครับพี่น้องเด้อแล้วก็ได้แม่นี่เป็นงัวทองพร้อมครับพี่น้องทอง5 เดือนแล้วกับ KF นะครับเนาะ ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผม นี่แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะผมกะสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆอีกแล้วนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นวัวบราห์มันนะครับพี่น้องเด้อลูกผสมนะครับเนาะแล้วก็สิมีงัวสาวน้อยนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็งัวสาวที่ผสมแล้วนะครับพี่น้องเนาะผสมใส่พอนอกไว้แล้วก็มี งัวทองอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อทองกับ KF31 นะครับ วันนี้มา เปิดราคาหน้าคอกให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกแล้วนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับเด้อพิกัดก็อยู่ที่บ้านโนนสะพังนะครับตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเด้อแต่สิพาพี่พน้องมาพูดคุยกับทางเจ้าของงัวนะครับซึ่งเป็นหนุ่มน้อยนะครับเนาะวัยรุ่นสร้างตัวนังโกสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวนะครับผม
ผมโกนะครับ เป็นเจ้าของเนี่ยนะครับ เจ้าของฟาร์มนะครับ
เจ้าของฟาร์มนะครับเนาะเห็นว่ามื้อนี้มี
แม่นครับ
งัวมาเปิดราคาให้พี่ให้น้องอยู่นะครับน้องโกเนาะ
แม่นครับผม
เริ่มจากตัวนี้ก่อนก็ได้ครับผม
ตัวนี้นะครับ เป็น ไอ้ลูกร้อยเลือดกลมนะครับ สายกลมนะครับ
โอ้ตัวนี้เป็นในลูกไอ้บราห์มันร้อยสายกลมนะครับพี่น้องเนาะอายุหลายปีแล้วครับนี่
แม่นครับ อายุ8 เดือนครับ
อายุ8 เดือนนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกของเลือดร้อยสายกลมนะครับเนาะท่านผู้ใดอยากจะได้ซึ่งลักษณะของงัวตัวนี้นะครับพี่น้องเนาะ เครื่องบดนะครับคลิปหูดำนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละคอขากระดำครับผม ส่วนสูงก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
130บวกนะครับ
130 บวกนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้งรวมๆเลยนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละก็ให้พี่น้องพิจารณานะครับพี่น้องเนาะเนื้อหนังนะครับว่าเป็นยังไงนี่แหละส่วนท้ายนะครับเด้อพี่น้อง นี่นะครับเนาะสำหรับงัวตัวนี้ก็เป็นงัว8 เดือนที่ ไปได้อีกหลายเด้อครับพี่น้องเนาะนี่นะครับอันนี้ใหญ่ว่าท่านได้เต็มที่เด้อครับพี่น้องตัวนี้เนาะ จะให้เบิ้งรูปร่างทายืนครับผมนี่แหละถ้าผู้ใดมักทายาทเลือดร้อยสายกลมนะครับพี่น้องเนาะ น้องโกมีมานำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ้งครับพี่น้องตัวนี้ นี่นะครับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ้งบนทางนี้ครับพี่น้องซึ่งแม่ของตัวนี้นี่เป็นงัวท้องอยู่อีกขอกหนึ่งทางพุ่นนะครับพี่น้องเด้อ นู่นแม่มันพี่น้องเนาะจับแยกขอกซื้อๆได้ครับพุ่นแม่อยู่ตัวสุดท้ายทางพุ่นครับถ้าผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้อง วันนี้ตัวนี้น้องก็เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไปที่85,000ครับ
85,000นะครับพี่น้องเด้อวัวอายุ8 เดือนนะครับพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้เป็นลูกของเลือดร้อยสายกลมครับพี่น้องนี่ลักษณะแผ่นหลังนะครับพี่น้องเนาะ สีแดงเข้มๆครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับลักษณะของหนอกมันครับพี่น้องเนาะเบื้องเหนียงเบื้องหน้ามาซึ่งตรงนี้ก็สิเป็นลักษณะของไอ้ค้อนนี่สิมีลายหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจแบบนี้ก็ มาเอาได้นะครับพี่น้องเนาะอยู่นี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบื้อง นมครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องเนาะ นมก็ถือว่านมซีเต้าเด้อครับพี่น้องตัวนี้เนาะ เรื่องของกีบของเล็บนี่บ่มีปัญหาเก็บกีบเก็บเล็บเป็นบ่ครับ
บ่มีครับผม
ไม่มีนะครับพี่น้องเนาะ บัดนี้น้องโก้ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
095-920-0354 ครับ
นี่ต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับผม
ต่อรองได้นะครับ เอาอะไรมาเบิ่งแกงๆให้พี่น้องบ้างนะครับ มาลูกว่าเห็นแล้วครับ ลักษณะของ วัวอายุ 8 เดือนทายาทของเลือดลอยสายกลมนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาให้เบิ่งเต็มๆตัวเบิ่งทายยืนครับพี่น้อง นี่แหละครับผม อันนี้งัวบ่ดื้อนะครับพี่น้องได้อจับได้บาได้ทุกตัวครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง อีกตัวหนึงนะครับพี่น้องเนาะเป็นงัว สาวนะครับบรามันที่ผสมแล้วนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อีกข้อกันครับบัดนี้ ลอดไปเลย นี่ตื่นเต้นครับพี่น้องน้องเขาตื่นเต้นพี่น้องน้องเขาห่าว อันนี้เห็นว่าเป็นลูกของไอ้พ่อเด็ดของ CY บ่
ลูกของ CY ผมกับผมครับ
โอ้ตัวนี้เป็นวัวสาวนะครับพี่น้องเนาะบรามันลูกผสมทายาทของ CY 096นะครับพี่น้องเด้อ
เรียนหลังมาก
งัวตัวนี้ประมาณจักเดือนละครับ
19 เดือนครับ
19 เดือนนี่ผสม
ผสมไว้แล้วครับ
เพิ่งผสมครั้งแรกนะครับพี่น้องเป็นงัวหัวโล้นนะครับซึ่งเห็นว่าตัวนี้ใส่พอนอกแมันบ่ครับ
ใส่พอนอกครับผม
ใส่พอนอกไว้นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเนาะ ใส่พอของบีบีบอนสัน299/3นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับพี่น้องอันนี้ใส่พอนอกไว้นะครับพี่น้องเนาะ นี่เป็นลักษณะของวัวหัวโล้นนะครับส่วนสูงจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ประมาณ140บวกนะครับ
140บวกนะครับเป็นงัวทีลำตัวหนานะครับพี่น้องตัวนี้เนาะ เดี๋ยวพูดถ่ายเดี๋ยวหลอดเข้าไปข้างในกันครับพี่น้องเนาะถ้าผู้ใด อยากจะได้ตัวนี้เป็นงัวลูก CY นะครับแล้วก็ใส่พอนอกไว้นะครับ อันนี้มีใบมีหลอดให้นะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับเบื้องไง ราคาผสมนี่ของไอ้พอนอกนี่5,300นะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับพี่น้องเนาะอยู่นี่มีให้ นี่นะครับ นี่ทายาท CY 096คลิปหูดำนะครับพี่น้องเนาะคลิปหูดำแล้วก็เครื่องบดนะครับพี่น้องนี่ ถือว่าเป็นงัวทีลำตัวหนาแล้วครับแล้วก็หนอกใหญ่ครับพี่น้องลักษณะของ หัวโล้นๆสวยๆสีแดง สีแดงนะครับพี่น้องเด้อเข้มๆนะครับพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้อยู่นี่มีให้นะครับเนาะนี่แหละเบื้องลำตัวเบื้องส่วนท้ายเบื้องจิ๋มครับพี่น้อง ซึ่งน้องเขาอาจจะตื้นนิดนึงนะครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับให้เบื้องส่วนหางนะครับพี่น้องเนาะส่วนหางส่วนท้ายจิ๋มดำนะครับ แล้วก็เบื้องเนื้อเบื้องหนังเบื้องสันเบื้องขาครับพี่น้อง น้ำนี่ก็ถือว่ามาหลายอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ นี่นะครับเนาะเบื้องลึงเบื้องน้ำครับผมนี่หนังไอ้ยูยูหน้าหนาย่นย่นนี่นะครับถ้าผู้ใดมักแบบนี้น้องโก้สำหรับไอ้แม่สาวตัวนี้ที่ผสมพอนอกนี่น้องโก้ไอ้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่185,000ครับ
185,000นะครับพี่น้องเด้ออันนี้ต่อไอ้
ต่อรองกันได้
สามารถต่อรองได้อยู่นะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่นะครับพี่น้องหัวโล้นตัวนี้หนางามครับพี่น้องถ้าผู้ใดคิดว่าจะเอาไปพัฒนาต่อยอด หรือว่าไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เนี่ยครับพี่น้องเนาะกับตัวนี้ก็มีให้ครับพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดมักแบบนี้นะครับพี่น้องอันนี้ในลักษณะของงัวงามครับเอาไปต่อยอด นี่โครงสร้างเนื้อหนังของ CY มาแล้วครับพี่น้อง ใส่พ่อนอกเข้าไปเนาะเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งครับผม ครับ
095-920-0354ครับ
นี่นะครับเนาะ วัวตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องเนาะขาทกขาถอนส่วงสุดตรงนี้บ่มีนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ้งกีบเบิ้งเล็บใกล้ๆครับพี่น้องเนาะกีบก็สวยๆอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้เนาะนี่แหละส่วนหน้าดังดำๆหูดำๆนี่นะครับพี่น้องขอบตาดำๆนี่แหละครับผมถ้าผู้ใดมักแบบนี้นะครับเนาะเปิดไว้ที่ 185,000เนาะน้องโกเนาะ นี่แหละครับตัวนี้ไทยสูงดีนะครับพี่น้องไทยกว้างหนาอีกต่างหากครับผมนี่แหละหันดากมาให้เบิ้งเต็มๆครับพี่น้องนี่เนาะ นะครับนี่นะครับพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดมักแบบนี้นะครับเนาะ นี่นะครับบัดนี้ส่วนตัวที่ยืนอยู่ ในคอกทางพุ่นนะครับเด้อกับเป็นแม่ของตัวสาวตัวแรกนะครับพี่น้องเนาะซึ่งตัวนี้นี่เห็นว่าใส่ท้องแล้วนะครับเนาะ
ของตัวแรกครับ ท้องแล้วครับ
ท้องติดเรียบร้อยแล้วท้องจักเดือนแล้วครับ
เรียบร้อย 5 เดือนครับ
ท้องใหญ่เลยนะครับพี่น้องท้อง5 เดือนท้องใหญ่เลยเนาะครับเนาะที่พาพี่พาน้องมาเบิ่งตัวแม่นี่นะครับพี่น้องเนาะซึ่งเป็นแม่ของตัวแรกแล้วก็ท้อง5 เดือนแล้วนะครับพี่น้องเนาะ วันนี้ตัวนี้ท้อง5 เดือนนี่ใส่พอได้ไหมครับ
KF31 ครับ
ใส่ KF31 นะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งส่วนหนาก่อนเลยแหละครับผม KF31 มีใบมีหลอดอยู่นะครับเนาะ
มีใบมีหลอด
เดี๋ยว ขอใบขอหลอดให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องนี่นะครับเนาะ ผสมกับ KF31 นะครับพี่น้องเด้อมีใบมีหลอดครับผม อันนี้วันที่ผสมนะครับพี่น้อง ผสมวันที่22 เดือน5นะครับพี่น้องเด้อ12 พฤษภาคม63นะครับกำหนดคลอดกับวันที่2เดือนมีนาปีหน้าครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับวัวตัวนี้นะครับพี่น้องส่วนสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
140ครับ140
140 บวกนะครับพี่น้องเด้อแล้วก็เป็นวัวที่เครื่องบดนี่มาเต็มมากครับพี่น้องตัวนี้เนาะ หูดำจมูกดำตาดำนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละ คอขาดำบักคักเลยแหละครับพี่น้องนี่ก็น้ำนี่ว่าเป็นหน่อยเด้อครับพี่น้องตัวนี้นี่แหละย้อยๆออกมานี่นะครับผม ลักษณะของนมสีเต้านะครับพี่น้องเด้อลึกนี่แหละครับพี่น้องก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งเอาเนาะ นี่แหละส่วนหางพวงน้อยพวงยาวพวงใหญ่สำเร็จก็ให้เบิ่งเอานะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวที่ไผไอ้ยางออกบ่งแก่งๆทางนี้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ นี่แหละส่วนท้ายเพิ่นครับพี่น้อง นี่แหละครับเด้อส่วนท้ายครับผม ส่วนท้ายจิ้มดำนะครับพี่น้องเนาะนี่ สังเกตได้ว่าตัวนี้ท้องใหญ่แล้วครับนี่เนื้อหนังก็ถือว่าดีเลยครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ก็บ่ได้ขี้ไล่นะครับพี่น้องตัวนี้นะ บัดนี้ตัวนี้น้องโก้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับงัวทองตัวนี้
เปิดไปที่85,000ครับ
85,000นะครับพี่น้องเด้องัวทองตัวนี้ใส่ KF31 อันนี้รับประกันทองยันบ่ครับ
รับประกันทองครับ
รับประกันทองนะครับพี่น้องตัวนี้ทองเรียบร้อยแล้วบัดนี้ลูกสาวนี่ถ้าอยากจะยกคู่นี่เท่าไหร่ครับกับตัวแรกอ่ะ
คันยกคูทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผมเปิดไว้ที่165,000ครับ
ตัวนี้นะครับพี่น้องเด้อกับตัวแรกกับไอ้แม่สาวตัวแรกนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ตัวนี้ทองนี่ถ้าจะเอาแบบยกคู่นะครับพี่น้องเนาะก็เปิดไว้ที่ 165,000นะครับพี่น้องเด้อแล้วก็ได้แม่นี่เป็นงัวทองพร้อมครับพี่น้องทอง5 เดือนแล้วกับ KF นะครับเนาะถ้าใครสนใจอยู่ที่นี่นะครับพี่น้องมีให้นะครับเด้ออยู่คอกของน้องโก้บ้านน้องบ้านโนนสะพังนะครับพี่น้องตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวใจเบื้องตัวนี้อีกที่ครับพี่น้องนี่ รูปร่างหุ่นนะครับเนาะทายาท CY แล้วก็ใส่พ่อนอกไว้นะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องได้อยู่นี่มีให้ครับผม นี่ครับก่อนจบคลิปก็ฝากพี่ฝากน้อง ติดตามไว้แล้วกันครับผมว่าผมสิพาพี่พน้องไปเบิ้ง งัวอยู่คอกใดไปฟาร์มใดแล้วก็ไปตลาดแห่งใดก็ฝากติดตามไว้แล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่คอกงัวของน้องโกนะครับพี่น้องเนาะนะครับ สวัสดีครับ